คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรักประกาศิต โดยเจ๊ขอบอกเลยว่าทุกครั้งที่เจ๊มาในกองถ่ายกองนี้ เจ๊เห็นแต่ความสนุกสนานน่ารักครื้นเครงทั้งนักแสดงและทีมงานต่างก็ happy ดีดาล้านลากันทั่วกอง
โอ้เรื่องใหญ่เลยอารมณ์เสียเลยเนี่ย
ไม่มีพี่ป๋อ หนึ่งอ่ะ
เห็นไหม เขาบอก
ตบทีมงานมาแล้ว
แอะ
ทำไม
แล้วพี่ป๋อฝนตกแล้ว
เอารู้แล้วฝนตกอ่ะ โอ้โหลงมา แก้ว
เออ
ทำไมแก้วทำไมแก้ว
อ๋อ
ทำไม
โอ๊ยตายตายไม่ได้มีการลันลา happy ดีดาอะไร ไม่แต่บ้ารามซ้อมกันอย่างเดียว เอ๊ะพี่ปอคะอันนี้มันรักประกาศิตค่ะพี่ไม่ใช่คู่เดือดไม่ต้องบูมากขนาดนี้ก็ได้ไหมคะพี่
เสียแรงรัก